สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตน หรือท่านที่รับชมและเจอในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีสมาชิกถามมาเหมือนกันนะคะว่าผู้ประกันตนรับบำนาญมาแล้ว ห้าสิบห้า เดือน ต่อมาเสียชีวิตระหว่างรับบำนาญทายาทจะได้รับค่าทำศพไหมหรือได้เงินช่วยเหลืออะไรบ้างจากประกันสังคมนะคะ ตามที่เราทราบกันดีนะคะว่าสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ในกรณีที่จะรับบำนาญชราภาพได้นั้นนะคะ จะต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะคะ หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตาย ในกรณีนี้นะคะ ผู้ประกันตน ได้รับบำนาญมาแล้ว ห้าสิบห้า เดือน ต่อมาเสียชีวิตระหว่างรับบำนาญทายาทจะได้รับค่าทำศพไหมนะคะ คำตอบก็คือไม่ได้รับนะคะ เพราะผู้ประกันตนได้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้ว เมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ใดๆจากประกันสังคม นอกจากรับบำนาญทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ และในกรณีนี้นะคะ ก็คำถามต่อมาว่าจะได้เงินช่วยเหลืออะไรบ้างจากประกันสังคมนะคะ บังเอิญว่ามีประกาศหลักเกณฑ์การจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ซึ่งมีผล ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเหลือทายาทของผู้รับบำนาญชราภาพนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้รับบำนาญยังไม่ถึง หกสิบ เดือน และเสียชีวิต ทายาทจะได้รับเงิน ส่วนที่เหลือนะคะ อย่างเช่นในกรณีนี้ เขาได้รับบำนาญไปแล้ว ห้าสิบห้า เดือน จะได้รับบำนาญอีก ห้า เดือนนะคะ ซึ่งยังไม่ครบ หกสิบ เดือน ปัจจุบันถ้ารับบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ ทายาทก็จะได้รับเงินก้อนจากประกันสังคมอีกก็คือ สามพัน คูณ ห้า ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งทายาท โดยตรงไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาสามีภรรยาหรือบุตร ก็สามารถถือใบมรณบัตรไปติดต่อ ขอรับเงินช่วยเหลือดังกล่าวที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้กับคำถามนะคะ ของสมาชิกที่ถามว่าผู้ประกันตนที่ รับเงินบำนาญมาแล้ว ห้าสิบห้า ปีต่อมาเสียชีวิต ทายาทจะไม่ได้รับค่าทำศพ แต่ทายาทจะได้รับเงินช่วยเหลืออีกจำนวน ห้า เดือนนะคะ ก็เท่ากับเงินบำนาญที่รับต่อเดือนคูณ ห้า ไปนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินก้อน ให้กับทายาทของผู้ประกันตนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ